สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธโททอลค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับงาน Idol Fight ครั้งที่ 5 ใช่นะคะ
ที่ห้าค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมในบูธกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจัดเตรียมเกมอะไรมาให้ทุกคนเล่นบ้างค่ะ ไปกันค่ะ
ภายในบูธ TOTAL ปีนี้มีเกมให้เล่นเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่ก็คือ เกมโยนแม่นแจกกระจาย โยนห่วงให้เข้าเครื่องมือช่าง TOTAL โยนเข้า 3 ใน 5 ก็สแตมป์สะสมรับของรางวัลกันไปเลย
ตักจี ดีดดี ตีดัง เกมจากซีรีส์ชื่อดัง อย่าง Squid Game ซีซั่น2 นั่นเอง ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยนะคะ เกมสุดท้าย Total Knockout เกมดวลความเร็วหมัด ใครต่อยได้แต้มเยอะก็รับรางวัลไปเลย เหนื่อยแต่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ
เขาคือนักสู้ผู้ทน
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
วันนี้มาเชียร์ แท็ก
เต็มที่เลยนะคะวันนี้
แน่นอนค่ะแน่นอน
ต้องชนะนะคะ
แน่นอนค่ะเชียร์เต็มที่เลยค่ะ
เป็นแฟนคลับตัวยงป่ะคะเนี่ย
ค่ะ
งั้นขอกำลังใจส่งกำลังใจให้คุณแท็กหน่อยได้ไหมคะ
ก็ขอให้คุณแท็กสู้ๆนะคะป้าเชียร์อยู่นี้
อันนี้เป็นคู่เปิดงานนะ นี่รอรถถังมาอยู่ครับ ถ้ารถถังมาก็ขึ้นเลยนะ
โอ้แต่รถถังไม่มานะคะ
ว่ารถถังไม่มาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ถามว่าปีนี้พิเศษกว่าปีที่ผ่านมายังไงซีซั่น5แล้ว
ใช่ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเรามาจัดที่สนามมวยลุมพินี ซึ่งถือว่าเป็นสนามมวยระดับโลก ในขณะที่งานไอดอลไฟเราเนี่ยก็ปกติจัดในห้างเนาะแล้วก็จัดสนามเล็กๆ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายกระดับในการจัดให้เป็นระดับโลก แม้ว่านักมวยที่เป็นไอดอลไฟเราจะเป็นนักมวยใหม่ เป็นนักมวยอนุบาลเลยแต่ว่ามาตรฐานต้องระดับโลก เราได้เกียรติจากกรรมการทีมหลักเลยของลุมพินี แล้วก็สถานที่แสงสีเสียงมันจะเห็นถึงพลังของเหล่าคนดังที่มาชกว่าวันนี้เนี่ยเราตอบแทนด้วยความยิ่งใหญ่ระดับโลกครั้งหนึ่งในชีวิต นักมวยปกติยังไม่สามารถขึ้นเวทีลุมพินีได้ แต่ว่ามวยไอดอลไฟของเราสามารถขึ้นแล้วก็สามารถเป็นแชมป์ไอดอลไฟซีซั่น5ลุมพินีสเตเดียมได้ อันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของนักมวยทุกคนเหล่าคนดัง influ ทุกคนที่ขึ้นสู่ภายในสนามที่ว่าครั้งนี้เดือดแน่นอน ใครก็อยากได้เข็มขัดไอดอลไฟซีซั่น5ลุมพินีสเตเดียมครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวมารอดูความยิ่งใหญ่ของ Idol Fight ซีซั่น5 ครั้งนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อยงครับผม
การเตรียมตัวไฟนี้เป็นไงบ้างคะ
ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง
คิดว่าวันนี้เราเป็นยังไงคะพี่
ชนะดิ ไม่ชนะจะมาเหรอ
แล้ววันนี้ค่ะเหมือนน็อกที่หนึ่งใช่ไหมเขาจะแบบมีของรางวัลให้ด้วยนะคะ เป็นอะไรนะคะพี่
บัตรกำนัลค่ะมูลค่าถึง 20,000 บาทเลยนะคะ
20,000
ใช่
ใช่
ถ้าพี่ชนะยกที่ 1 แล้วยกที่2นะแล้วก็ได้เงินสดอีก 10,000 บาท
ได้เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ
รวมทั้งหมดเป็น 30,000 เลย
ถ้าได้เยอะขนาดนี้อยากไปช็อปอะไรที่โททอลค่ะ
ไม่ผมใช้อยู่นะโททอลอ่ะผมใช้ไอ้นี่อยู่เครื่องชาร์จไฟอ่ะเวลาแบบว่าไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็สะดวกดีมีหลายอย่างดี
ก็วันนี้เต็มที่นะคะ
วันนี้เต็มที่นะคะ
ไม่กลัว
คู่แข่งเลยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
วันนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่สู้เต็มที่ครับผม
ไหนขอประโยคแบบฮึดสู้หน่อยแบบขู่เขาต่อคู่ต่อสู้หน่อย
คู่ต่อสู้บิ๊กนายกับบอดี้ฮีโร่ครับผมเดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับผมผมจะเอา 30,000 ครับผมกลับบ้าน
ชื่อหล่งลีครับ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้24ครับ
วันนี้เป็นไงคะไฟนี้เราคาดหวังยังไงบ้าง
ไฟนี้ก็รู้สึกว่าซ้อมมาเต็มที่ครับแต่เสียดายความต่อเนื่องยังไม่มีเท่าไหร่ก็รอดูบนเวทีครับว่าซ้ายผมกับซ้ายโจ๊กเกอร์กรรมการจะชอบซ้ายไหนครับ
สำหรับวันนี้กลัวคู่ต่อสู้ไหมคะ
ไม่กลัวครับผมกลัวแพ้ตัวเองมากกว่าครับตอนนี้
ว่าวันนี้มีแฟนคลับมาเชียร์เยอะเลยใช่ไหมคะมีอะไรอยากจะบอกแฟนคลับที่รอเชียร์ไหมคะ
ก็ขอบคุณมากๆที่ทุ่มเทในการทำอะไรหลายๆอย่างให้แม้แต่แบรนเนอร์หรือว่าทางแบบ ช่ออะไรต่างๆก็ขอบคุณมากๆครับที่ support ลงมาเสมอตั้งแต่ไฟต์แรกๆจนถึงตอนนี้นะครับก็ไฟต์นี้จะเป็นไงไม่รู้แต่เต็มที่ที่สุดครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ก็ฝากด้วยนะคะวันนี้
เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็มีอะไรอยากจะบอกคู่ต่อสู้ไหม
ระวังพี่โจ๊กเกอร์นะครับจากโจ๊กเกอร์จะเป็นโจ๊กหมูนะครับวันนี้เจอกันครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อแทค พงศกรครับผม
วันนี้พกความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
ก็วันนี้ก็เต็ม 100%ครับ ถึงอาการจะแบบป่วยเนาะช่วงนี้PM ก็เต็มที่ครับ ไม่มีข้ออ้างครับ
คิดว่าวันนี้เราจะชนะน็อกไหมคะ
ก็น่าจะไม่เกินยก 2 ครับ
แสดงว่าเตรียมตัวมาอย่างดี
ใช่ครับ ก็ซ้อมหนักมากครับใช่
รู้ไหมคะว่าถ้าชนะน็อกยก 1 และยก 2 ทางโททอลของเรามีเงินรางวัลให้ถึง 30,000 เลยนะคะ
30,000จริง ไม่ใช่หมื่นเดียว
เฮ้ยเงินสด 10,000 แล้วก็บัตรกำนัลอีก 20,000 บาท มีอะไรอยากจะบอกคู่ต่อสู้วันนี้ไหมคะ
วันนี้ก็อาจจะออกอาวุธแค่ข้างขวาข้างเดียวครับว่าจะเก็บมือซ้ายให้กรรมการชู สามารถติดตามซีรีส์ได้นะครับ ก็มีย้อนหลังคือเดอะซานลางสังหรณ์ครับ แล้วก็ขวัญรักห้วงนิทราครับ แล้วก็ล่าสุดที่ปล่อย pilot ไปแล้วก็จะเป็นรักปากแข็งครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้มาเชียร์ใครคะเนี่ย
มาเชียร์แท็กค่ะ แทค พงศกร สู้ๆนะคะ ก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ให้สมกับความพยายามที่ซ้อมมาค่ะ
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
ต้องเชียร์เบิ้ลอยู่แล้วครับ
ขอกำลังใจเชียร์คุณเบิ้ลหน่อยได้ไหมคะ
อยากจะบอกว่าถ้าไม่ชนะไม่เป็นไร ยังไงเราก็ได้ชกแล้ว
งั้นส่งพลังให้คุณเบิ้ลหน่อย
เบิ้ลสู้ๆครับ
เชียร์พี่เบิ้ลเหมือนกันค่ะ มากับน้อง เรามันขวัญใจลูกทุ่งอยู่แล้ว รักมาก
วันนี้ต้องชนะ
ต้องชนะเท่านั้นสู้ๆฮักเธอจ้า
ค่ะ
มาเชียร์กันเหรอครับ โจลงครับ โจลง
ต่อยให้น็อกเลยครับน็อกตั้งแต่ ยกแรกเลยครับสู้ครับ
มาเชียร์แม็ก3เม็ดครับ พี่สามแม็กสู้ๆนะครับ
เอาครับนี่คือ TOTAL
ที่จบ VTR ไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมโทโทนะครับ ที่ว่าเราได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ ที่ผ่านมาอย่างโควิดเนี่ยเราได้ช่วยโรงพยาบาลไปมากกว่า 300 โรงพยาบาลนะครับ รวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดน้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอแม่สายนะครับ เราก็ได้มีโอกาสไปช่วย 5 หมู่บ้านรวมถึงโรงเรียนด้วยเช่นกันครับ วันนี้นะครับโทโทนะครับ เราก็จะมีเครื่องมือนะครับ เรียกว่ามามอบให้กับผู้ชมนะครับในสนามที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
น้องมิลลินะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปทานข้าวเหนียวมะม่วง ที่เวทีคอนเสิร์ตระดับโลกโคเชล่าอเมริกาใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมอบประสบการณ์ครับ ให้กับคุณเกมคุณเป้ครับ
ได้
ทานข้าวเหนียวมะม่วงปั่นบนเวทีมวยครับ
แล้วกินยังไงดีครับป้อนไหมครับ
ปรีเข้าไปทำไมดูธรรมชาติจัง
ปกติเครื่องปั่นน้ำผลไม้เนี่ยมันต้องเสียบปลั๊กไฟฟ้า
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเราอยู่ 2025 แล้วใช้แบตเตอรี่ครับ
ใช้แบตเตอรี่
ของโลกเลยนะครับ
อ๋อหมุนก่อน
หมุนตรงไหนฮะ
ตรงนั้นน่ะ
อ๋อ โอเค
อึด
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูไม่ได้มีปลั๊กใช่ไหมลูก
ค้างได้เลยครับ
โอ้โห
อ๋อมันไม่ต้องใส่ไม่ต้องมีปลั๊กเลยครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเครื่องมือช่างที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ จะมอบให้กับผู้โชคดีในสนามมวยแห่งนี้นะครับ4 รางวัลครับ
เก้าอี้ใครมีสติ๊กเกอร์ TOTAL รับชุดเครื่องมือช่างจาก TOTAL ไปเลยนะครับ
ล้วงได้เลยฮะล้วงใต้เก้าอี้นะฮะแล้วก็ดูล้วงใต้เก้าอี้ครับ
ตกใจหมดเลย
ครับผม
เครื่องมือ
เจอยังฮะ ทางนี้มีไหมฮะใครเจอยกมือเลยนะฮะเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอไหมครับ
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอนะครับมา
เฮ้ยโอ้โหสุดยอด
ล่างได้เลยนะครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญ ลงมาเลยลงมาเลยวัยรุ่นโอเค
ครับผม
มีใครเจออีกไหม
มีไหมมีไหม
ลองดูฮะมันอาจจะแปะอยู่ใต้ที่นั่งคุณนะครับมาแล้วอีกหนึ่งนะ
มีไหมครับ
หนึ่ง
นี่มาแล้วมาแล้วนี่
นี่ก็อดีตนักมวยไอดอลไฟเรา
ใช่อันนี้ต้อนรับโงเฮ
โงเฮงสวัสดี
ทำไมช่วงนี้เมียให้ซ่อมของบ่อยหรือยังไง
ครับตั้งใจมาเชียร์โทโต้อยู่แล้วครับวันนี้ฮะ
โอ้โห
ตอนขายสปอนเซอร์เข้าช่องได้เลยฮะ
ครับฝากเรียนด้วยนะฮะแก๊งแบททีเอ็มครับผม
โอเคครับ
อ่ะเพิ่งแต่งงานไปนะเรา
เพิ่งแต่งงานเว้ยน้อง
เอ้ย กระเป๋า โอเคถ่ายรูปร่วมกันสักนิดนึงนะครับ
ส่งเสียงขอบคุณให้กับโทโต้